ช่วงเวลานี้บรรยากาศตึงเครียดระหว่างจีนและสหรัฐเกิดขึ้นรายวันเลยนะคะได้เห็นการออกมาโต้เถียงตอบโต้กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามการค้าเรื่องโควิด -19 เรื่องของฮ่องกง และล่าสุดผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองของสหรัฐก็ออกมาระบุว่าจีนคือภัยคุกคามอย่างร้ายแรงที่สุดต่อสหรัฐ เป็นการพูดในที่สาธารณะด้วยนะคะสำหรับผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองคนนี้และระบุถึงแผนการของจีนในหลายๆเรื่องที่พยายามจะสอดแนมมีสายลับและพยายามที่จะล้วงและเจาะข้อมูลของสหรัฐด้วยค่ะ
We've now reached the point where the FBI is opening a new China-related counterintelligence case about every 10 hours. Of the nearly 5,000 active FBI counterintelligence cases currently underway across the country, almost half are all related to China. And at this very moment, China is working to compromise American healthcare organizations, pharmaceutical companies, and academic institutions conducting essential COVID-19 research. China is engaged in a whole-of-state effort to become the world's only superpower by any means necessary. And over the past decade, we've seen economic espionage cases with a link to China increase by approximately 1,300%. The stakes could not be higher, and the potential economic harm to American businesses and the economy as a whole almost defies calculation.
คริสโตเฟอร์ เรย์ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองของสหรัฐย้ำชัดเลยนะคะว่าจีนเป็นภัยต่อระบบข้อมูลและพยายามที่จะสอดแนมเป็นภัยต่อทรัพย์สินทางปัญญาของสหรัฐและพยายามที่จะเจาะข้อมูลในทุกรูปแบบเป็นภัยต่อโลกความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของสหรัฐด้วยนะคะแน่นอนว่าออกมากล่าวหากันแรงๆในที่สาธารณะแบบนี้ทางจีนวันนี้ออกมาตอบโต้ทันทีค่ะเจ้าลี่เจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็ระบุว่าสหรัฐนี่พยายามที่จะคงอุดมการณ์ของบรรยากาศสงครามเย็นเอาไว้ในช่วงเวลานี้ค่ะ
雷的有关言论无视基本事实，充斥着政治谎言，充分暴露了他根深蒂固的冷战思维和意识形态偏见。中方对此坚决反对。我想强调，近来美方一些政客多次对中国进行莫须有的抹黑指责，渲染所谓中国威胁，企图转移视线，掩盖自身问题。他们的图谋，世人看得清清楚楚，注定不会得逞。
จะว่าไปก็มีเรื่องที่ให้เปิดศึกกันรายวันเลยนะคะถ้าอ่านใจของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรื่องโควิด -19 เป็นเรื่องที่ทรัมป์ก็พยายามจะบอกว่าจีนต้องออกมารับผิดชอบและถ้าย้อนกลับไปดูทวิตเตอร์ของประธานาธิบดีทรัมป์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แสดงอาการเกรี้ยวกราดต่อจีนอย่างชัดเจน 2-3 วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐก็ออกมาโจมตีจีนอย่างชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตโอไบรอันที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทรัมป์และไมค์พอมเพโอเมื่อวานนี้ก็ออกมาขู่ว่าจะต้องปิดโซเชียลมีเดียอย่าง TikTok เพราะว่า TikTok เนี่ยกำลังเข้าไปล้วงข้อมูลส่วนตัวของคนอเมริกันโดยเฉพาะ แต่ถ้าดูในภาพรวมก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่ทั้งพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันกำลังหาเสียงเพื่อชิงชัยในการเลือกตั้งประธานาธิบดีและก็มีข้อสังเกตว่าในแง่ของนโยบายการต่างประเทศ พรรคเดโมแครตและรีพับลิกันเห็นต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะโดยทรัมป์ก็พยายามที่จะโจมตีว่าโจไบเดนซึ่งเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตก็มีลักษณะเป็นคล้ายๆกับเป็นหุ่นเชิดของจีนนั่นก็เป็น แนวทางของทรัมป์ที่พยายามจะโจมตีพรรคเดโมแครตค่ะก็คงจะต้องติดตามว่า จากนี้ไปเมื่อผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองของสหรัฐออกมาระบุว่าจีนเป็นภัยคุกคามอย่างหนักหนาสาหัสที่สุดแล้ววันพรุ่งนี้เตรียมที่จะโจมตีจีนต่อในเรื่องใดนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่